สวัสดีค่ะทุกคน ที่ดี กินส้มอยู่ วันนี้ไม่ใช่คลิปกินผลไม้แต่อย่างใด <laughs> เฮ้ยตรวจโควิดซื้อไม่เคยไอ้นี่แหละพี่มึงเป็นคนซื้อมา เพราะว่ากูไก่เป็นหวัดไม่หายสักที เขาก็เลยบอกเออตรวจเถอะ คนรอบข้างก็ตรวจเถอะอะไรเงี้ย น้อยนะตัวเองอะรู้สึกรำคาญมากเลยพักเนี้ย คือเป็นหวัดไม่ได้ไม่ว่าใครทางไหนเป็นหวัดเฮ้ย ติดโควิดเพราะว่า มันเกิดการระแวงไง คือมนุษย์สมัยนี้ทำเหมือนกับว่าหวัดอ่าหวัดแบบดั้งเดิมมันสูญพันธุ์ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นหวัดแบบดั้งเดิมไม่ได้มึงจะต้องเป็นโควิดเฮ้ยมึงไอมึงเป็นโควิดเฮ้ยมึงมีน้ำมูกเฮ้ยมึงจามอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ รู้สึกทำให้ตัวเองรำคาญก็เลยอ่ะตรวจก็ตรวจ ราคานะคะถือว่าไม่ถูกนะทุกคนนี่นี่ราคาลงมาแล้วนะเมื่อก่อนแพงกว่านี้นะพี่มิกบอกหกยูโร แพงอะแล้วนึกถึงไอ้คนที่เขาไม่ฉีดวัคซีนเนาะที่เนี่ยมีคนประเภทแอนตี้วัคซีนนะเขาไม่ฉีด คนพวกนี้นะจะต้องตรวจทุกๆทุกๆสองวันนะที่เขาไปทำงานนะ คือที่อิตาลีตอนนี้บังคับมาพักใหญ่แล้วเนาะตอนทำเอ่อคุณไปทำงานคุณจะต้องมี Green Pass ก็คือฉีดผ่านได้เอได้รับการฉีดวัคซีนมาแล้วนั่นเอง แต่ถ้าคนพวกนี้ไม่มีก็คือ ก็กฎหมายบังคับจะต้องตรวจทุกๆสองวันและจ่ายเงินเอง เออเอาเข้าไป เมื่อก่อนรัฐบาลจ่ายให้ฟรีนะคนที่ไม่ยอมฉีดวัคซีนอะ แต่เกลี้ยกล่อมแล้วไงไม่ฉีดก็จ่ายเอง แล้วอาการเป็นยังไงทำไมถึงกับต้องตรวจโควิดปกตินะเนี่ยจะไม่ค่อยเป็นหวัดคือเป็นหวัดของเนี่ยทุกปีนะเป็นแต่ว่า เป็นแบบไม่น่าเรียกว่าหวัดน่ะไม่รบกวนการใช้ชีวิตประจำวันสามารถออกไปไหนมาไหนตามใจชอบได้ ปกติก็ทุกปีเลยจะมีอาการเจ็บจมูกมาถึงหน้าหนาว หายใจแบบคัดจมูกอะแสบจมูกแล้วก็ไอบ้างนิดหน่อยแต่ปีเนี้ย คือมันไม่เป็นเหมือนที่เคยเป็นไง เป็นไข้หวัดอะทุกคนตอนที่เริ่มเป็นน้ำหวานเป็นก่อนเนาะน้ำหวานเป็นแล้วก็หายพอน้ำหวานหายปุ๊บนี่เป็น วันแรกที่เป็นมีไข้สามสิบเจ็ดนิดๆอะ ก็กินยาแล้วก็หายก็เป็นอยู่วันเดียวคือนอกนั้นก็เจ็บจมูก มีน้ำมูก เอ่อไม่เจ็บคอนะคะเจ็บเพดานเหมือนคอข้างบนอะช่วงบนไม่เจ็บข้างล่างลงมาแล้วก็เริ่มไอนิดๆอืม ก็เลยตัดสินใจตรวจดีกว่าเพื่อความสบายใจของทุกคน
Eh, ma perché scrive a piccino così, Madonna?
Lo leggo io.
Ci leggi te?
Sì.
Io neanche con questa lente. Uso previsto. E qua su ho letto uso, che c'è scritto?
Questo è tipo... Te lo leggo io da qua.
A indossare guanti quando si appendono i campioni.
Mm.
Evitare di toccare la membrana del reagente e la finestra del campione.
Sì, e quale sarebbe la membrana del reagente e la finestra del campione? Che ne so, <laughs> volevo dire.
E non toccare il coso, insomma, dove si...
Per quello che l'uno regge solo la plastica,
Eh sì.
però non so che c'è qui dentro. Cioè, io devo capire cos'è, cosa serve, cosa devo fare, cosa... Cioè,
Allora, per usare, rimuovere il tampone dalla, dalla confezione.
ที่รักคะ
mm,
La persona deve inclinare la testa
indietro,
indietro circa settanta gradi.
ตรุจะตายไหมเนี่ ย
così ti devi mettere, così.
No, così, così. Tale.
Sì, ma che c'è scritto lì?
เฮ้ยเดี๋ยวแย่
Dice?
Sta zitto, amore, sta zitto e lo fa leggere, se no non si
เกิน
Dice?
fa neanche domani sta cosa, no, io te lo dico, eh, perché tu stai facendo silenzio e ascoltare, prima bisogna leggere tutto e capire.
Ah, ecco, dice.
Io sono già zitta e te che stai continuando a parlare.
Eh, eh, invece di interrompere.
Dice inserire il tampone attraverso la narice parallelamente al palato, non verso l'alto.
Verso l'int- più per così, no così, così.
Sì, esatto, verso, esatto, così, perché deve entrare dentro.
Mm. E se no te lo fa da sé se ha paura glielo faccio io.
Eh, fino, fino a incontrare resistenza o la distanza è equivalente a quella dell'orecchio alla, alla narice del paziente.
Mm.
Tipo qua.
Sì, ma è che è un filo da, da fino qua giù, ma che ne so.
Ma no, dentro!
ไม่รู้เห็นชัดไหมคล้ายๆ cotton bud บางๆแล้วก็
Quello fisso. Tanto per i dici, non
อันนี้เป็นน้ำยาอันนี้เป็นแท่นตรวจอ่ะมาเริ่มกันเลย
Ferma.
โอ๊ยพอแล้วมั้ง
C'è qualcosa?
ใช่เห็นแล้วยืดยืดออกไปแล้วแชร์แชร์หมดเลย
Eh, guardi sì, ma chi lo vede?
ขี้มูกอ่ะเห็นอ่ะ
Qualcosa vedo lì.
Sì, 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 sì.
Eh.
ไม่เจ็บเลยทุกคนแต่มันรู้สึกระคายแบบเวลาตอน
Allora, guarda, me la reggi qua giù in fondo?
หมุน
Ferma sì, eh. Allora, cioè va in mezzo, girato un pochino.
Sì.
แล้วก็เปิดขวดขี้มูกแล้วปะ <laughs> เขาบอกว่าการตรวจอันนี้นะ <laughs> เห็นของตัวเองแล้วการตรวจอันนี้นะถ้าเสียบเข้าไปในรูจมูก
Spingi in fondo, spingi.
แล้วไม่มีน้ำมูกหรือไม่มีอะไรติดมาเขาให้อย่างอีกข้างนะนี่กำลังเป็นหวัดเต็มที่อะ
Uno, due, tre. Qualche goccia c'era scritto.
Uh-huh. Due o tre gocce.
Aspetta, eh, non ce l'ho neanche ancora messo, eh, amore.
Sì, sì.
Non è un secondo.
โอ้พ่อลูกพากันจับเวลาเทรตึงสามหยดหยดลงไปรอสิบห้านาทีนะคะหวานลงมาเขาดาวกับแม่เร็วอ้วนด้วยใช่ป่ะ
Va, eh? Vieni giù
Ma che?
a vedere.
ไอ้สายโหดไม่มีใครกล้าอุ้มนะคะ
Oh, quarantacinque secondi.
จ๋า เห็นชัดไหมเนี่ย นี่นะคะ ผลตรวจมีแค่หนึ่งขีดเท่านั้น มีตัว C ข้างบนเห็นไหม ถ้าติดโควิดนะคะ มันจะขึ้นสองขีด แต่ถ้าไม่ขึ้นอะไรเลย แสดงว่าผลการตรวจผิดพลาดนะคะ นี่ขึ้นตัว C หนึ่งตัว ไม่เป็นจ้า นี่นะคะเขา มีวิธีบอกอยู่
La C.
อืมของกุ๊กไก่เป็นตัวนี้
Sì.
ถ้าเป็นสองขีดนี่ ติดเนาะ เย้ มั่นใจตัวเองที่สุดอยู่แล้วว่ายังไงก็ไม่เป็น เพราะว่าเป็นคนดูแลเรื่องสุขอนามัยดีมาตลอดอะเป็นพิเศษเลยนะ ตอนที่มีโควิดระบาดตั้งแต่ใหม่ๆจนถึงตอนนี้ไอ้ตอนนี้เลย <laughs> สบายใจทุกคนแล้ว พี่มิกจะโทรรายงานคุณแม่แล้วเนี่ย <laughs> เห็นไหมคะ เครื่องตรวจโควิดอันนี้นะ ซื้อมาใช้เอง เอ่อไม่ยากเลย ในกล่องตัวนี้เขาบอกว่าสามารถตรวจได้ทางจมูกและทางปาก แต่หมอเขาบอกมาว่าทางจมูกได้ผลลัพธ์ที่ชัวร์มากกว่า เพราะฉะนั้นก็ตรวจทางจมูกดีกว่า และที่สำคัญมันไม่มีความเจ็บเลยทุกคน มันไม่ได้มีความระคายเคืองแม้แต่น้อยด้วย มันระคายเคืองนิดนิดนิดเล็ก ๆ เองเนาะลูกเนาะ หวานตรวจตั้งสองรอบนะ ใช้เวลาห่างกันไม่กี่วันเองอะ คือมันแบบเหมือนมีอะไรแหย่เข้าไปจนถึงตรงนี้เนาะ มันก็ไม่รู้สึกอะตอนแรกกลัวนะ แต่ว่า เออ พอทำจริงแล้วไม่มีความเจ็บแม้แต่นิดเดียวอะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> หาเรื่องออกนอกบ้านดีกว่า ทำอะไรดีนะ
ออกรอบบ้านตอนนี้จะออกก็ได้ผมไม่ติด แต่ช่วยระวังด้วยตอนใส่แจ็คเก็ตไปข้างนอกใส่แจ็คเก็ตอากาศมันหนาวเราไม่ได้อยู่หน้าร้อน
ค่ะแม่
เห็นนะ
ค่ะ
เห็นนะ
ค่ะทวด
Ha fatto?
โคตรขี้บ่นเลย
ก็จริงเนี่ยออกไปข้างนอกก็ใส่ชุดแบบนี้มันพอไหมล่ะก็ไม่